ค่ะวันนี้นี่ ปลาร้า แพรยังไม่กินเนาะให้ลูกกับป๋าป๋าก็กินข้าวอยู่จ้ะ ตอนนี้กินข้าวเหนียวอยู่ เจเดนอิ่มไปแล้ว นี่อันนี้จำปลาร้าที่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ปลาร้า ป่น ไม่ใช่ป่นไป เหมือน สูตรเดียวกับหมูปลาร้าแต่ว่าแพรไม่ได้มีหมูย่างเนาะเป็นหมูทอดจ้ะอันนี้ โอ้ยน้ำลายไหล อันนี้เป็นหมูเอ่อแหนมซี่โครง อันนี้เป็นหมูทอดอันนี้หมูกระจกที่ ทว่าทำเมื่อวานนี่ แล้วก็มีขัวไก่ เดี๋ยวจะกินให้ดูจ้ะ อ่ะอ่ะอ้ำหนึ่งชัวอ้ำหนึ่งกันนะ จำข้าวเหนียวอ้ำหนึ่งกัน เผ็ดด้วยนะ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะกันเลยลูก
กินไปแล้วสวัสดี
<laughs> นางอายนางอาย สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะเมื่อกี้แอบถ่าย เดี๋ยว พี่มี่เนาะ สวัสดีค่ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina อีกเหมือนเดิม วันนี้นี่เลยจ้ะเห็นไปแล้วเนาะ แจ่วปลาร้า กินกับมะเขือถั่วพูผักชีลาวแล้วก็มี พริกหยวกจ้ะ โอ้ยน้ำลายไหล ลูกกับผัวกินหมดแล้ว เขากินกันแล้วอันนี้มีขัวไก่บ้านเมื่อวานนี่จ้ะ แล้วก็มีแหนมอ่าซี่โครงหมูผัดทอด มากินข้าวกับแพร นะ เรียก แล้วก็มีหมูทอดดา ให้จานเจดินเอาออกก่อนเจดินก็กินเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ย มามากินข้าว ข้าวเหนียวขาดไม่ได้เนาะเหมือนหัวแค่ขาดไปทุกคน อันนี้มันเป็นสไตล์เนาะคือทำไปถ่ายไปจัดไปจ้ะ สไตล์แพรวา <laughs> มาข้าวเหนียว เฮ้ย ข้าวเหนียวแบบแซ่บๆ แจ่วปลาร้าอันนี้ใครดูสูตรใน อะไรครับ เปลี่ยนเก้าอี้กันนะ เก้าอี้พี่เจเดน มันขยับมันมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มันขยับไม่ได้มันปรับไอ้นี่ได้ความสูงความต่ำไม่ได้ อันนี้มันปรับได้ อืม มาจ้ะ กินข้าว เล่าว่าแจ่วปลาร้านี่แพรน่ะได้สูตรดูสูตรมาจากใน Facebook เอ้ยไม่ใช่ Facebook YouTube จ้ะ แพรใส่ เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะก่อนจะกิน หอมกระเทียม หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาไปคั่ว คั่วแล้วก็พริกแห้งก็คั่วจ้ะพริกแห้งบดไว้ก่อน คั่วแล้วก็เอามาบดเสร็จแล้วก็หอมกระเทียม อย่างละเท่าๆกันก็แล้วกัน สมมุติว่าใช่หอมห้าสิบกรัม กระเทียมห้าสิบกรัมพริกไทยไอพริกไทย อะไรนะหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็อย่างละห้าสิบกรัม เผ็ดเนี่ยแล้วแต่ความชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ที่นี่ก็ คั่ว เสร็จแล้วก็เอามาปั่นจ้ะมาบดเนาะ เสร็จแล้วก็เอาตัวปลาร้าลงไปปั่นกันในเครื่องเลยจ้ะกระหอมกับกระเทียมเนี่ยก็หัวข่าตะไคร้เนี่ยจ้ะ ที่นี่ก็เป็นนั่นแล้วก็ที่นี่ก็เอาไปตั้งไฟ ตั้งไฟเสร็จแล้วก็ปรุงรสแล้วแต่ชอบเลยแล้วก็ใส่พริกที่เราคั่วไว้บดไว้ แค่นั้นแล้วแล้วก็มีเอ่ออะไรนะ ใบมะกรูดซอยใส่จากนิดมาจ้ำเลย อืม นั่นแหละ อืมเลย ตัดน้ำตาลจากนิด สูตรนี้อร่อยจ้ะ ปลาร้าเป็นตัวเลยนะ ไก่ไม่กินกับตักมาดูเถอะ ไม่กินแค่นี้ แหนมหมูนี่เพื่อนไปทำขาย พี่กู เพชรไม่มีอ่ะถ้าทำหมูปลาร้าเหรอจ๊ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรน้ำพริกหมูปลาร้าน่ะแจ่วปลาร้าเนี่ยนะ แต่เพชรมี หมูย่างเลยจ้ะมักนานที่ข้านก็เลยเห็นมีเจ้าของไม่แหนมก็เลยออกมามากินข้าวกับเพชร อืม เผื่อเปาะหน่อยงามๆ อืมจบแก่ เลย อืม คุยแบบนี้ ไปให้ปลาร้าตัวของ อันนั้นแหละที่เอาเคยเอาให้ดู ร้านแซ่บอินเตอร์นั่นจ้ะ ปลาก็ดี ตักเอาแต่ตัวมัน อืม กระดูก อืม ขออนุญาตคืนนะไม่ไหวแล้วฟันแตก <laughs> กลัวฟันแตก แตกกันไม่คุ้มเลยเด้ แซ่บแซ่บ เนื้อแจ่วมันก็ เติมน้ำเปล่าสักนิดหน่อย มันก็จะแบบ ความเหลวความข้นเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะแค่ไม่ได้ทำให้ดูหรอก จนทำหลาย <coughs> ทำหลายอย่าง สุดยอดเลย ซับก็จะแบดหมด เขาจ้ำเอาเนาะแพ้คุยเอาเลยจ้ะ ถ้าจะหายอร่อยมากถูกปากที่สุดนะ ก็ต้องใช้ปลาร้าที่เราคุ้นเคยที่เราชอบกินสำคัญ ถ้าตัวปลาร้าที่เรากินบ่อยๆเราจะ ชอบกินมัน ทำไรชิน อร่อย ลองทำตามดู แต่ก็จำช่องไม่ได้แต่ที่เขาให้ แม่ก็ลองไป search ดูใน YouTube ด้วย วิธีทำหมูปลาร้า เยอะแยะ แต่ว่าแจ่วปลาร้าแบบอันเนี้ยใครดูมาหลายช่องแล้วจ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยแบบ คือที่สุด ชีเรา คำใหญ่ๆเลยจ้ะ คุย เคี่ยวพักเนาะก็จะมีเสียงจังหน่อยนะทุกคน ไอ้หมูทอด ทอดไห่อะ เล็กน้อย หยวก คลิปแบบกินผักหลายๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ทำนานแล้วนะ นี่ แซ่บ ถ้าปลาร้าไม่อร่อยก็หมดท่าเลยนะ ไม่อร่อยจ้ะ ถ้ากินปลาร้าแบบไม่นงนะ แบบธรรมดา นงมากไม่ไหวจ้ะสู้กินไม่ไหว แหนมหมู แหนมซี่โครงหมู กระดูกมันมากิน สงสารฟัน ปอพู เจียวสุดยอดเลยวัน ครั้งแรกนะทำ สุกนะ เอาไปตั้งกระทะ เคี่ยว ตั้งไฟ ใช้ได้ โอ้โทรศัพท์จะแบตมัน วันนี้ปลาร้าหมดครึ่งถ้วย สุดยอดอร่อยมากเลยอ่ะ เอาพี่น้องคลิปเป็นจะยาวพวด ฝากไว้ ลาไปจ้ะมาอีกคำหนึ่ง เอาชัวพูก่อน แซ่บจ้ะเอามาทำดู เอาละ สวัสดีค่ะ